ครับก็สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะ มาป่าเห็ดนะครับห่าง บ่ได้มาสามมื้อนะครับ บ่ได้มาป่าเห็ดสามมื้อนะครับป่าเห็ดไข่เลยครับ บ่ได้มาสามมื้อ ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าเฮาสิมานบ่ นะครับป่าเห็ดไข่นะครับ นะครับย่างมาเบิ่งโพนนี่ก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกคนนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ ดูความคลายเครียดนะครับ ฝนตก มื้อก่อนเนี่ยนะครับผมก็ได้อัปโหลดลง วิดีโอนะครับ พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแล้วผมก็เลย ฝนตกมาแล้วสองมื้อนะครับมื้อนี้ผมก็ มานะครับ มาส่องเบิ่งคานนี่นะครับ ก็มาลุ้นกัน ก็ฝาก กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามมาแล้วนะครับและก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามาชมนะครับ อันนี้นะครับนี่ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือหม่องเห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะ มันเคยออกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเชียร์เบิ่งก็ เห็ดเพาะอยู่นี่มันเคยออกเลยพี่น้องนะ เห็ดเพาะมันเคยออกนะครับป่านี่ บ่มีพี่น้องบ่ทันออกอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็สิย่างมาเบิ่ง นะครับเห็ดไข่ที่มันออกอยู่หิมมูลนะครับ นี่แหละครับหิมมูลนะครับแม่น้ำมูลเนี่ยเห็นเนี่ยเห็น คือแม่น้ำมูลนะครับ ผมก็สิย่างมาเบิ่ง มันเคยออกนะครับเห็ดไข่ มาเนี่ยมาเห็ดไข่ที่พี่น้องทางอื่นเพิ่นออกว่าสันปุ้ย บ่จักเห็ดไข่บ่จักเห็ดละโงก เหลืองละโงกขาวออกเบิด ทาง นี่ยังบ่ทันออกอยู่นะครับ ทางอุบลเนี่ยครับผมอยู่อุบลนะครับ ยังทันออกอยู่นะครับ เห็ดละโงกก็บ่ทันเห็นอยู่ครับ ป่าเห็ดละโงกก็อยู่หม่องหนึ่งอีกเด้พี่น้อง เอาไปลุ้นกันโพ่นนั่นเบิ่ง มายามใดก็ได้ยามนั้นนะครับโพ่นนั่น ไป ไปลุ้นกัน เบิ่งบรรยากาศไปนำนะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณเกือบสองโมงเนี่ยแหละครับ อากาศก็สีครึมๆนะครับ บรรยากาศไปนำ อ่ะไปครับ ไปลุ้นเห็ดโพนนั่น ว่ามันจะเป็นจังได สิมีบ่ มื้อนี้มาเดียวเด้อครับ เดินใช้เดียว ย่าน้องโชกุนก็บ่ได้มานำ มาแต่ปู่นะครับ อันนี้ปู่เดินเดียว นะครับมาลุ้นกันเบิ่ง ผู้มองนี่ก็ออกให้พี่น้องโอ้ยอยู่นี่มีแต่บานใหญ่ๆอยู่นี่บ่ทันนี่ เดี๋ยวจึงสิมาเบิ่งแต่เห็นมันบานแล้วนะครับ สามมื้อแล้ว ที่เฮาบ่ได้มากันนะครับ นี่ครับนี่ มันเคยออกนะครับ แต่กระโพนนี่ก็มายามใดก็ได้ยามนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องเห็นหยังบ่ขาวๆนะเห็นหยังบ่ครับ เห็นหยังบ่ครับ แม่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับโอ้ยบานหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเกิดผู้เดียวบ่ย่านผีหลอกมาเนาะ โอ้ย งามครับงามงามงาม ดอกบักใหญ่นะครับโอ้งามแห้งพี่น้องเอาเอา ก็ขออนุญาต ถ่ายพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หัวกับเขามาได้พี่น้องนี่หัวกับเขามา ท่านในไลน์นะครับนี่ ได้จูมหนึ่งอยู่โพนนั่น นะครับ เอาครับผม พ่นหนาจังสิทายอีกนะครับเนาะ แล้วก็ขอยุติคลิปตัวนี้นะครับไว้เพียงตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม YouTube ของผมนะครับแล้วก็ผู้ที่เขาแวะเข้ามาชมทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ